สวัสดีทุกคน วันนี้วันที่ 6 ธันวาคม 2568 เราอยู่ที่แก่นมะกรูด เลย สวนสืบนาคเสถียรซึ่งเป็นที่ตั้งของอบต.ตำบลแก่นมะกรูดมาหน่อย ขวามือจะมีที่จอดรถนะทุกคนนะ ค่าบริการจอดรถก็ 20 บาท ตรงโน้นก็จะมีตลาดนะทุกคน เดินเข้าไปดูสวนดอกไม้กันหน่อย เรามาเกือบทุกปีนะทุกคน ความสวยงามก็ ไม่มีลดลงเลย เขาเปิดงานเมื่อวานนี้เนาะวันที่ 5 ธันวาคม วันนี้เป็นงานวันที่ 2ตรงโน้นจะเป็นตลาดนะ ขายของพื้นเมือง ขายของท้องถิ่นนะ แล้วก็จะเป็นโรงอาหารนะ ขายอาหารอยู่ตรงนั้น เขาบอกว่าขณะนี้ 27 องศาเซลเซียสนะทุกคน จุดนี้เป็นจุดที่ให้นั่ง ถ่ายรูปกันได้ ลองวนรอบกันดู ลองวนดูทั่วๆไป เดี๋ยวเส้นทางนี้เอาไว้เดินขากลับนะทุกคน ขาไปเราไปตรงนี้ดีกว่า ไปดูกันตรงนี้ ต้นไม้เดิม ดอกไม้ใหม่ โอ้ ทุกคนกลิ่นหอม กลิ่นหอมกลิ่นอะไรเนี่ย กลิ่นหอม
ลบไอ้ออโต้เจ็บติดสักนิดเดียว ออโต้ลองสองเท้าเราลองเดินป่า
มีจุดชมวิว อยู่กลางบ่อน้ำนะทุกคนนะ ตรงนี้เป็น signature นะทุกคน ถ้าบอกว่าแก่นมะกรูดนะ พิมพ์เข้าไป AI เขาจะเอา จุดตรงนี้เนี่ย ให้ทุกคนได้ดู ขึ้นไปชมวิว ได้ครั้งหนึ่งไม่เกิน10 คน หอมอีกแล้วทุกคน
หอมเนาะ
ลองขึ้นไปดู บันไดจะชันหน่อยนะทุกคนนะแต่ขึ้นไม่ยาก ลูกๆเขาบอกพ่อ เวลาถ่ายพยายามอย่าให้ติดคนอื่นนะ โอ้ใช้เซง นะเซลล์แสงอาทิตย์เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงนะทุกคนนะ ไฟประดับประดาสวยงาม ตรงจุดนี้ ก็จะมองเห็นภาพได้ชัดเจนนะทุกคน สวยไหมสวยไหม งามแท้แม่เอ๋ยพี่เพิ่งเคย ได้ประสบ <laughs> ดู จะเห็น ภูเขาด้วย เขาหัวโล้นนี่คือ คนไทยภูเขาเขาก็ตัดไม้แล้วก็ปลูกข้าวโพดนะ ข้าวโพดอาหารสัตว์ ถ้าตรงเข้าไปข้างในก็จะเป็นหมู่บ้านห้วยสะเหลานะทุกคนนะตำบลแก่นมะกรูด น่าจะเป็นหมู่ที่2อะ เรา สมัยก่อนเราจะมาบ่อยนะ ได้เวลาลงกันแล้ว
มันอยู่ไหน
ฝากดวงใจ ดวงนี้ไว้ที่บ้านไร่ <laughs> จริงๆชีวิตเนี่ยทุกคน มันใช้ไม่ยากเลยเนาะ ปัจจัยที่จำเป็นสำหรับชีวิต
พี่คะถ่ายรูปให้ไหมคะ แล้วเพิ่งมันจะเก็บทำไม
ที่บอกว่าชีวิตเนี่ย ปัจจัย ที่จำเป็นสำหรับชีวิตเนี่ยมันมีไม่มากครับทุกคน มีไม่กี่อย่างสี่อย่าง ที่เรียกว่าปัจจัยสี่แล้วก็ชีวิตคนแต่ละคนก็ ใช้ปริมาณไม่มากด้วย <laughs> แต่สิ่งที่ทำให้คนเราเนี่ยเป็นทุกข์เนี่ย ลำบากลำบนทำมาหากินมากๆเนี่ยมันคืออะไรไหมทุกคน คือสิ่งที่เกินความจำเป็นไงทุกคน <coughs> ลอดอุโมงค์กันหน่อย เรา เคยเจอรุ่นพี่เนี่ยทุกคนนะ รุ่นพี่ ทำงานหามรุ่งหามค่ำเลยทำงานราชการ อยากเที่ยวพร้อมครอบครัวก็ไม่ได้เที่ยว อยากไปไหนก็ไม่ได้ไป จนกระทั่ง ตอนหลังเนี่ยปรากฏว่ารู้ตัวว่า เป็นโรคร้ายอ่ะ นี่ไงกาแฟ อุ้ยกือ <laughs> เปิดทำการหรือเปล่าทุกคน <laughs> นี่ ไม่ได้เปิดทำการ ปีนี้ไม่ได้เปิดทำการ รู้สึกว่าเขาจะ เปิดทำการถ้าเดินทางมาจากอำเภอบ้านไร่เนี่ยทุกคนนะซ้ายมือ เป็นที่ของเขาเอง ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ของเขาเองนะทุกคน เราเคยถ่ายให้ดูนานละทุกคน อันนี้เป็นซากปรักหักพังในหลายๆปีก่อนนะทุกคน เขามีโฮมสเตย์ด้วยนะ อุ้ยกือเนี่ย เขามีโฮมสเตย์ด้วย เราต่อพอรู้ว่าเป็นโรคร้าย เป็นระยะสุดท้ายแล้วทุกคน รู้ตัวอีกก็เป็นระยะสุดท้ายแล้ว เชื่อไหมว่า ทั้งครอบครัวเนี่ยนะ ทั้งครอบครัวเนี่ยนะ ทั้งครอบครัว ต้องพยายามหยุดงานนะเพื่อไปเที่ยวกัน กับพ่อซึ่งเป็นวาระสุดท้ายแล้วอะ สมัยเรารับราชการอยู่ก็คือบ้านพักเราอยู่ติดกันเลย <laughs> วาระสุดท้ายเล่าให้ฟังไม่ใช่เรื่องเศร้าเนาะแต่เป็นสัจธรรมเกิดแก่เจ็บตาย วาระสุดท้ายจึงรู้คุณค่าของ ชีวิตว่าควรจะใช้อย่างไรอะทุกคน ตัวเราเองตอน early ถึงขนาดผู้ใหญ่รุ่นพี่ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ <laughs> โกรธไม่พอใจ <laughs> คือกำลังเป็นโอกาสที่ เรากำลังก้าวหน้าเจริญเติบโตแต่เรารู้สึกว่าเราพอแล้วอะ รุ่นพี่บอกว่า ไอ้เสิร์ชมึงทิ้งกู <laughs> ทุกคน ลา early ลามาออกลาออกมาแล้วยังถูก โทรตามตัว ให้ไปทำงานในสภา เราไม่สะดวก ก็ขอบคุณแล้วก็ปฏิเสธไปครั้งที่สองก็ ให้ไปเป็นที่ปรึกษา กฎหมาย ในองค์กรที่สำคัญนะระดับประเทศก็ขอบคุณแล้วก็ปฏิเสธ เพราะว่าคุณค่าของชีวิต ต้องเข้าใจความหมายว่า คืออะไร
แบบนั้นไม่ได้มัน
เล่าให้ฟังก็คือ มาถึงวันนี้เรา อายุย่างเข้า64 ปีแล้วทุกคน <laughs> โฆษณาอายุซะเลย ก็อยากเล่าให้กับ ลูกหลานหรือคนรุ่นหลัง การสร้างตัวสร้างครอบครัว ก็คือการสร้างประเทศชาติเหมือนกัน เกิดมาเป็นคนก็ อย่ายึดถือตัวตน ให้เกินสมควร ยึดถือตัวตนให้พอสมควรต่อฐานานุรูปหรือสภาพของเราในสังคมเท่านั้นนะ มนุษย์ก็คือมนุษย์ทุกคน
มาทางไกล
รับปากว่าจะพาดู ทางขากลับนะทุกคน ก็ฝากให้ทุกคนเนาะ เป็นเสียงนกเล็กๆตัวหนึ่ง ส่งเสียงให้ทุกคนได้คิด ไปเลยลูก นี่
ฮัลโหล1 2 3
ไอ้หนูนี่ชุดของ เผ่า
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับท่านใดนะครับทำ
กะเหรี่ยงโปใช่ไหมโอ้น่ารักลูก ขอบใจมากลูกเจริญเจริญเนาะ
กุญแจรถร่วงหล่นไว้ในแปลงดอกไม้ครับมารับได้ที่จุดประชาสัมพันธ์
เป็นคนไทยภูเขานะทุกคนนะ ใกล้ๆกันนะทุกคนนะ เขามีห้องน้ำสะอาดเลยทุกคน ห้องน้ำสะอาด
เป็นยังไงเหรอ
แล้วก็จะมีร้านรวง อันนี้คืออะไรเนี่ย จุดประชาสัมพันธ์ การท่องเที่ยวแก่นมะกรูดอบจ.อุทัยธานี เป็นไง เดี๋ยวสิตรงนี้ตลาด ติดต่อกลางเต็นท์ด้วยเหรอ ไปดูผังการจัดงานก่อนทุกคน เขามีผังการจัดงาน เทศกาลไม้ดอกไม้ประดับไม้เมืองหนาวแก่นมะกรูด
มันติดเข้าไปเลย
เขามีของขายนะทุกคนนะ ลองไปดูล็อกแรกอันแรกก็คือ ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ โอ้อันนี้ เป็นแบบจำลองนะทุกคนนะ 1,299 1,300นะทุกคน เสื้อของคนไทยภูเขาคนไทยที่ราบสูงสวยงามทุกคน สวยงามมากๆ ขนม ลองดูสิมีอะไรบ้าง เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม นี่คือ ล็อกแรกนะทุกคนนะ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ26องศา ไปล็อก ถัดไป ถ้าเอามอเตอร์ไซค์มาก็มาจอดตรงนี้เลยนะทุกคนนะไม่ต้องเสียตังค์ หลัง อาคารร้านค้าเนี่ยทุกคนนะโอ้ ฟักทองถัดมาก็จะเป็นอาหารนะ ฟักทอง ฟักทองกล้วยกล้วย ส้ม ของฝากแก่นมะกรูด60 บาท มีหน่อไม้อัดด้วยนะทุกคนนะ เชียงง้อเชียงง้อท้อเหรอลูก ฮะ ชื่ออะไรเนี่ยเชียงง้อท้อเหรอลูกละ65หรือโลละ65โลละใช่ไหม โอ้นี่ บัวหิมะ อ๋อ ข้าวเหนียวดำเนาะ70 บาท ขอบคุณมากเดี๋ยวกลับมา นี่เผือก กินเผือกติดฟันกินมันติด <laughs> กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน <laughs> มาเจอลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ดูสิมุมนี้ สวยไหมสวยไหมทุกคน สวย ดูล็อกถัดไป ของฝาก ของชำร่วย นี่ งาน handmade นะทุกคนนะ100 กว่าบาท150 บาท เขามีที่พัก นะมีที่พักให้นั่ง นั่งรอ ทางนี้วิวก็สวยทุกคน วิวก็สวย ใน บูธขายของ โรงขายของเขาก็จะมี นะข้อมูล ให้อ่าน ให้ศึกษากันนะ โรงเรียนบ้านใหม่คลองอังวะ ลองไปดูสิ โรงอาหาร <coughs> โอ้ฉุนปึก ฉุนปึก ได้กิน ข้าวผัดกะเพราแล้ว ฉุนปึกเลยทุกคน โรงอาหารก็ เหมือนกันทุกๆที่ทุกคน อาหารการกิน ส่วนราคา เสียดายเรากินมาที่อำเภอบ้านไร่แล้ว <laughs> วนไปดูซิ ตรงโน้นบูธสุดท้ายคือ ดูสิตรงนี้สวยงาม ก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่ง อาหารตามสั่งนะทุกคนนะ โอ้ ถ้าอายุมากอย่างเราก็ไม่ไหวอะตามสั่งไม่ไหว <laughs> ต้องนั่งสั่งอะทุกคนนั่งรอสั่ง ไปดูซิ ครบละมีประมาณนี้ทุกคน ข้างล่างก็จะมีบูธนะทุกคน จะมีบูธ ริมถนนนะที่เข้ามานะ ตรงโน้นจะเป็นทางเข้าจอดรถบริการจอดรถ20 บาท ถ่ายให้ดูนะทุกคน มาเผื่อจะกางเต็นท์หรือหาที่พักก็ตามเนี้ยแคปหน้าจอไปดูก็แล้วกัน